หมีน้อยสร้างบ้าน
ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งในป่าที่แสนร่มรื่น มีเจ้าหมีน้อยเจ้าอารมณ์ตัวหนึ่ง มันมักจะมาอาศัยหลับนอนตอนกลางวันเป็นประจำ
อากาศเย็นสบายดีจริง ขอเอนหลังหน่อยดีกว่า
ขณะที่เจ้าหมีน้อยกำลังหลับสบายอยู่นั้น มีนกฝูงหนึ่งบินผ่านมาเกาะที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นพอดี
เอาล่ะพักพวก หยุดพักที่ต้นไม้นี้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าหายเหนื่อยแล้วค่อยบินต่อ
โอ้ย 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 ฉันปวดท้องจังเลย สงสัยว่าท้องจะเสีย เมื่อกี้เนี้ยคงจะกินผลไม้มากไปหน่อย โอ้ย ไม่ไหวแล้วล่ะ ขอปล่อยตรงนี้เลยก็แล้วกันนะ โอ้ย ค่อยสบายขึ้นมาหน่อย เจ้านกบังเอิญถ่ายลงมาโดนหัวเจ้าหมีน้อยซึ่งนอนอยู่ใต้ต้นไม้พอดิบพอดี เจ้าหมีน้อยตกใจตื่นขึ้นมาด้วยความโมโห
ใครน่ะ ใครแกล้งฉันน่ะ อ๋อเจ้านกพวกนั้นนั่นเอง เจอดีแน่ นี่เจ้านก นี่ นี่ เฮ้ย ฉันอยู่ใต้ต้นไม้นี่
มีอะไรเหรอหมีน้อย
มีสิ พวกเธออะตั้งใจแกล้งฉันใช่ไหม
อะไรนะ แกล้งอะไรกัน
ก็นี่ไง แกล้งอือร้อนมาใส่ฉันนี่ไง เห็นไหมฉันเลอะเทอะไปหมดแล้วอะ
อุ้ย ฉันโดนโทรเข้าเหรอเนี่ย โอ้ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่เห็นเธอจริงๆนะหมีน้อย
ไม่ต้องพูดมากหรอกนะ เธอตั้งใจจะแกล้งฉัน น้อย ถือว่าตัวเองเป็นนก บินอยู่บนท้องฟ้าแล้วจะมาดูถูกสัตว์เดินดินอย่างฉันเหรอ นึกว่าตัวเองเก่งนักหรือไงอะ โธ่ ก็แค่ได้อยู่บนฟ้า ไม่เห็นจะวิเศษตรงไหนเลย ฉันเองก็อยู่บนฟ้าได้เหมือนพวกเธอ
เอ๊ะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้แกล้งไม่ได้ตั้งใจ ก็ท้องมันเสียมันก็เลยรีบไปหน่อยไม่ทันมองไม่เข้าใจแล้วไงฮะหมีน้อย
นั่นน่ะสิ เอาเป็นว่าพวกเราขอโทษด้วยก็แล้วกัน ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ฉันได้ยินเธอบอกว่าอยู่บนฟ้าเหมือนพวกนกอย่างฉันนั่นเหรอ เธอจะทำได้ยังไงกัน
นี่เธอดูถูกหมีน้อยอย่างฉันเหรอ ใครดูก็แล้วกัน ฉันจะต้องขึ้นไปอยู่บนฟ้าให้ได้เลย แล้วฉันจะต้องอยู่ในที่ที่สูงกว่าพวกนกอย่างเธอด้วย ใครดูเถอะเชอะ
ไม่เอาละชักจะพานไปกันใหญ่แล้วนะหมีน้อย จะทำอะไรก็ตามใจแล้วกัน ไปเถอะพวกเราบินไปเกาะต้นไม้ต้นอื่นกันดีกว่า
นี่อย่าหนีสิโธ่ไม่แน่จริงนี่นา
ฝูงนกอ่อนใจกับนิสัยอันธพาลพูดไม่รู้เรื่องของหมีน้อย จึงพากันบินหนีไปเกาะต้นไม้ต้นอื่น
ชะนึกว่าจะแน่แต่ยังไงยังไงอ่ะเราก็ต้องขึ้นไปอยู่บนฟ้านั่นให้ได้เลยเจ้าพวกนกมันจะได้ไม่มาดูถูกเราอีก เอาล่ะ เราเริ่มหาไม้สร้างบ้านดีกว่า แต่เอ๊ะ ต้องใช้ไม้เท่าไหร่นะถึงจะสร้างบ้านให้สูงถึงบนฟ้านั่นได้อ่ะ หาให้ได้เยอะที่สุดก็แล้วกัน
และแล้วหมีน้อยก็เริ่มออกหาไม้มาได้จำนวนหนึ่ง แล้วรีบลงมือสร้างบ้านทันที
เดี๋ยวเถอะเจ้านกบ้า เดี๋ยวพวกแกจะได้เห็นกันว่าหมีน้อยน่ะไม่ได้กระจอกอย่างที่พวกแกคิดซะหน่อย
ขณะที่หมีน้อยกำลังขมักเขม้นสร้างบ้านอยู่นั้น ลิงกับลุงกระรอกได้ผ่านมาเห็นเข้าพอดี
ทำอะไรอยู่เหรอเจ้าหมีน้อยท่าทางแข็งขันเชียว
ฉันกำลังสร้างบ้านอยู่นะลุงกระรอกเนี่ยฉันกะจะสร้างให้สูงกว่าต้นไม้ต้นนั้นอีกนะ
ให้สูงเท่าต้นไม้ต้นนั้นเลยเหรอ นี่ลิงว่ามันอันตรายอยู่นะหมีน้อย
ใครบอกล่ะฉันจะสร้างให้สูงกว่าต้นไม้ต้นนั้นอีกให้สูงไปถึงท้องฟ้านู่นเลยทีเนี้ยจะได้ไม่ต้องมีใครมาอึรถฉันแล้วก็ดูถูกฉันอีก
ใครดูถูกกันเหรอหมีน้อย
ก็พวกน้องนอนไงเมื่อเช้าเนี้ยมันยังบินมาอึรถฉันด้วยนะฉันก็เลยตั้งใจจะสร้างบ้านให้สูงกว่าที่ที่พวกมันอยู่ให้ได้เลย
แต่อยู่ที่สูงๆน่ะมันก็อันตรายนะ
นั่นน่ะสิ แล้วนายจะสร้างบ้านให้สูงไปบนท้องฟ้าได้ยังไงกัน เธอเคยอยู่แต่ต้นไม้เตี้ยๆเท่านั้นนี่หมีน้อย
หมีน้อยทำได้นะ ลิงกับลุงกระรอกคอยดูบ้านของฉันก็แล้วกันแต่ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งมากวนฉันเลยนะฉันจะรีบสร้างบ้านให้เสร็จก่อนที่พวกนกจะบินกลับมา
หมีน้อยยังคงตั้งหน้าตั้งตาสร้างบ้านของมันต่อไป แต่เป็นบ้านที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นัก จนกระทั่งบ้านของมันค่อยๆสูงขึ้น สูงขึ้น จนสูงกว่าต้นไม้ต้นใหญ่ที่มันเคยอยู่ซะอีก
ยาฮู สำเร็จแล้วฉันสร้างบ้านที่สูงกว่าต้นไม้ต้นนี้แล้ว เฮ้ ลุงกระลอกลุงกระลอกเจ้าลิงตื่นออกมาดูบ้านของฉันสิเร็วเข้าเร็วเข้าลิงลิงลุงกระลอกด้วย
โอ้ยโอ้ยอย่ากระโดดอย่างนั้นสิหมีน้อยเดี๋ยวก็ตกลงมาเจ็บหรอกสูงขนาดนั้นน่ะ
เย้บ้านของฉันบ้าน ของฉัน <laughs> ลาลาลา
โอ้โห สูงจังเลยอ่ะ เธอทำได้ยังไงเนี่ยหมีน้อย
บอกแล้วไงหมีน้อยทำได้ นี่นะฉันจะลองสร้างให้สูงขึ้นไปกว่านี้อีก
ลุงว่าสูงแค่นี้มันก็น่าจะพอแล้วนะ
มันต้องสูงได้อีกสินะคอยดูนะลุงกระรอก
ขณะที่หมีน้อยกำลังดีใจกับบ้านหลังใหม่อยู่นั้น นกฝูงเดิมก็บังเอิญบินผ่านมา
เฮ้ยเจ้านกขี้ขลาดบินมาดูบ้านของฉันสิเห็นไหมล่ะฉันสามารถอยู่บนที่สูงๆได้เหมือนพวกแกแล้วและก็ต่อไปนะฉันจะสร้างให้สูงกว่าระดับที่พวกแกบินด้วย <laughs> อิจฉาละสิ
นี่หมีน้อยแต่บ้านของเธอดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะ
นั่นน่ะสิ ดูท่าทางคืนนี้จะมีพายุด้วย ฉันจะบอกอะไรให้นะ การอยู่บนที่สูงๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ บางครั้งนะ ฉันยังอยากลงไปอยู่พื้นดินอย่างพวกเธอเลย แต่ว่าฉันทำแบบนั้นไม่ได้
เงียบเถอะน่าไม่ต้องมาขู่ซะให้ยากฉันไม่กลัวหรอกนะเพราะว่าฉันน่ะเป็นหมีน้อยผู้กล้าหาญอยู่แล้ว
งั้นก็เตรียมรับมือกับพายุคืนนี้ให้ดีก็แล้วกันหมีน้อยผู้กล้าหาญไปเถอะพวกเราบินไปหาที่หลบลมพายุกันดีกว่า
นี่หมีน้อย ลุงว่าคืนนี้เนี่ย ลงมานอนใต้ต้นไม้อย่างเก่าเถอะท่าทางพายุจะมาจริงๆด้วยนะ
นั่นน่ะสิอยู่ข้างบนอย่างนั้นน่ะน่ากลัวจะตายไปนะหมีน้อย
อย่าทำเป็นขี้ขลาดไปเลยนะเจ้าพวกนกพวกนั้นน่ะมันก็ทำเป็นขู่ไปอย่างนั้นแหละนี่ลุงกระรอกกับเจ้าลิงกลัวก็กลับบ้านไปนอนกันเถอะไป โธ่เอ้ยไม่กล้าหาญเหมือนหมีน้อยเลย
งั้นลุงกลับก่อนนะบ๊ายบายแล้วระวังตัวด้วยล่ะ
มีอะไรก็ตะโกนบอกนะหมีน้อยลิงไปละราตรีสวัสดิ์จ้า
และแล้วคืนนั้นหมีน้อยก็นอนหลับอยู่บนบ้านหลังใหม่ที่สูงที่สุดของมัน
แหม นอนอยู่บนที่สูงเนี่ยดีจริงๆเลยนะ อากาศก็ดีลมพัดเย็นสบายแถมยังเห็นดาวด้วย คืนนี้เราต้องฝันดีแน่ๆเลย แอมนอนดีกว่า พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาสร้างบ้านให้สูงกว่านี้อีก
หมีน้อยหลับไปเพราะความเหนื่อยอ่อน จนกระทั่งตกดึก
เฮ้ยเสียงอะไรนะน่ากลัวจังเลย เฮ้ยทำไมบ้านของเรามันเอ็นไปมาอย่างนี้อะ โอ๊ยปวดหัวจังเลยเฮ้ยใครก็ได้ช่วยหยุดบ้านฉันทีดิโอ๊ย เฮ้ยบ้านของฉันกำลังจะหักอ่ะเนี่ย ไม่นะโอ๊ยทำไงดีอะใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันไม่อยากอยู่บนที่สูงๆอย่างนี้อีกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยฉันอยากอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเดิมมาช่วยด้วยสิช่วยด้วย โอ๊ย
ในที่สุดบ้านที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงของหมีน้อยก็ไม่สามารถต้านแรงลมได้ทำให้ร่างของหมีน้อยร่วงหล่นลงมาพร้อมกับซากปรักหักพังของบ้านทันที
เจ็บจังเลย
ลิงกับลุงกระรอกรวมทั้งฝูงนกได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจึงรีบตามมาดู
เป็นยังไงบ้างล่ะหมีน้อย
ขาหักหรือเปล่าน่ะไหนไหนขอลุงดูหน่อยสิ
เจ็บจังเลยอะแล้วฉันจะเดินได้เหมือนเดิมไหมเนี่ย โถ่ ฉันไม่น่าหาเรื่องขึ้นไปอยู่บนที่สูงๆแบบนั้นเลยอะอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยก็ปลอดภัยแล้วก็สบายดีแล้วด้วย
พวกเราบอกเธอแล้วไง ว่าอยู่ข้างบนนอนน่ะ มันอันตราย แล้วนกอย่างพวกเราก็ต้องระวังตัวตลอดเวลา แต่ธรรมชาตินะ ก็สร้างมาให้พวกเราอาศัยอยู่บนฟ้า ส่วนเธอก็ต้องอยู่บนพื้นดินนะหมีน้อย
ใช่ และอีกอย่างพวกนกอย่างเราอะนะ ไม่เคยดูถูกสัตว์ที่อยู่บนพื้นดินอย่างพวกเธอด้วย
เอาละเอาละหมีน้อยไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วล่ะ แต่ก็จำไว้เป็นบทเรียนกันแล้วกันนะ ที่หน้าที่หลังเนี่ยคิดจะทำอะไรก็อย่าเอาแต่อารมณ์ ต้องคิดทบทวนให้ดีก่อนเข้าใจไหม
ครับคุณลุงกระลอกต่อไปเนี้ยหมีน้อยจะไม่เป็นหมีเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็อวดเก่งอีกแล้ว
มางั้นเราช่วยกันพยุงหมีน้อยไปนอนที่ใต้ต้นไม้ตามเดิมดีกว่า เดี๋ยวลิงจะทายาให้เธอเองนะ
ตกลง จากนั้นมาหมีน้อยกับฝูงนกก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หมีน้อยเลิกเป็นหมีเจ้าอารมณ์ก่อนจะทำอะไรมันมักจะคิดทบทวนให้ดีก่อนเสมอว่ามันทำได้ไหมหรือเป็นอันตรายต่อมันหรือคนอื่นหรือเปล่า